ขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวเทวัตทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้มาร่วมในพิธีการในการส่งดวงวิญญาณให้กับคุณ Signora นะครับ ก็ขอกราบเรียนทุกท่านในฐานะของตัวแทนท่านเจ้าภาพ กระผมขออนุญาตดำเนินรายการในการทำพิธีการฌาปนกิจศพณเมืองสุเมรุที่เมรุมาตรของเมืองสุเมรุแห่งนี้นะครับ ขอกล่าวต้อนรับและขอแสดงความรู้สึกเสียใจกับทางคณะท่านเจ้าภาพ เหล่าสิบเอ็ดแห่ง Fatui แห่ง Habringer ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพในการทำพิธีศพแก่เพื่อนพ้องของท่าน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณชายทาทาเลีย ขึ้นเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุล และขอนิมนต์แม่ชีบาบาร่าขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ณเมรุมาตรของเมืองสุเมรุครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณชายทาทาเลียซึ่งเป็นผู้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญท่านไรเดนโชกุนจากเมืองอินาซึมะ ในฐานะของผู้สังหารผู้ร่วงลับ ได้โปรดขึ้นเป็นประธานในการจุดไฟประชุมเพลิงแด่ผู้ล่วงลับสืบต่อไป ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านชาว Fatui ทุกท่านและพี่น้องชาวเทวัตผู้มาร่วมงาน ดังคำของท่านเทพไม้ แห่งเมืองสุเมรุได้กล่าวไว้ว่าเราไม่ควรประมาทในชีวิตสรรพสิ่งไม่เที่ยงแท้ ชีวิตของเราเปรียบเสมือนคัมภีร์แห่งความว่างเปล่า ทุกท่านครับพฤกษาพระกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่ว่างวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในเทวัตแห่งนี้สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงขอท่านทั้งหลายพึงพิจารณาความตายของท่านหญิง Signora แห่ง Habringer ท่านนี้ว่าสุดท้ายเราทุกคนก็ต้องเป็นเช่นนี้เอง แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับการขึ้นฌาปนกิจศพเชิญขึ้นทางด้านซ้ายขวาของเมรุมาตร และลงบันไดทางด้านกลางทางเจ้าภาพเหล่า Habringer จะเป็นผู้คอยมอบของชำร่วยของที่ระลึก แก่ทุกท่าน ถ้าหากว่าในวันนี้กระผมในฐานะของผู้ดำเนินรายการกระทำอะไรไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมประการใด กราบขออภัยพี่น้องชาวเทวัตและท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านด้วยครับ